สวัสดีจ้า นี่ก็อากาศช่วงบ่ายๆนะพี่น้องเนาะ <coughs> อันนี้ก็ที่ ปูกับพ่อปอเพิ่นเฮ็ด แล้วแล้ว เป็นหมองนั่งไว้พี่น้อง อากาศส่วนส่วนแคทมาฮอดกะ บ่บ่ได้บ่ได้นอนดอกพี่น้องมื้อนี้ก็คือบ่นอนก็คือมื้อนี้ สิซักเสื้อผ้าน้องมานะแหน่เสื้อผ้าแคทแหน่แล้วก็ เร่งแกะมาลัยเอาไปฝากแต่ว่า มาลัยนี่ก็คือเป็นให้แบบ อ่า ย่าอาผู้ ย่าอาผู้แกะอาพ่อย ไอ้ป่า แกะซอยกัน ส่วนแคทก็เก็บของ เสื้อผงเสื้อผ้าของเขาอิหยังลง จากรถ
เออน่า
นิสัยไม่ดีแล้วเหรออีเขียว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ทีมงานเฮา
เออ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
น้ำขิงโดดโรงเรียน
น้องคิงโดดโรงเรียน จักโมงแล้วขึ้นได้มาแล้ว
มาเพื่อสิ่งนี้เนาะขิงเร็วๆพามาแกะเอาเงิน
<laughs> เออ
พูดขึ้นไปเร็วใช่ปะแม่ว่าสิให้ไอ้แคทไปเซอร์ไพรส์อยู่แม่
<laughs> เบิ่งหัวเบิ่งหัวพ่อพ่อล้มไหม
กูได้กินกูได้กินบ่
เร่งแกะพี่น้อง
กูได้กินบ่
สิได้เอาไปเข้าบัญชีไว้มื้ออื่นแคทก็ สิได้เดินทางไปหาน้องประมาณช่วง เที่ยงเที่ยงเนี่ย ทีมงานเฮามัน เร่งซอยกัน
ไปหาคิงหาคิง โอ้ยก็เลยสิยากอันนี้
อีหยังกัน เทพสามตาแล้วนะ
อ้วนเด้อ
เทพเตาถ่าน นมหมดพอดีลูกเอ้ย เดี๋ยวแม่จะพาเอาไปซื้อนมนะ
เอ อ
สวัสดีค่ะแนะนำแนะนำตัวตะกี้ได้กันแล้วนี่
ผู้ใด
หนูชื่อเด็กหญิงเทพเตาถ่านค่ะ
<laughs>
บอกเพิ่นอดีตมานะ
พวกคู่อันบุญบุญเรื่องคู่นี่พอใจเห็นไหมเวลาไม่ขึ้นอยู่ในโรงเรียนนะพวกวันเด็ก
เออ
คู่อัน บุญเรื่องอีสิบ่าแนะนำตัวก่อน สวัสดีค่ะ หนูชื่ออหยังก่อน
เอาค่าใส่ใจมันเนี่ยสูตรเพชรอย่างเขาซื้อเองติ
แม่แม่ออกเงินกันซื้อให้
เฮาซื้อเองนำแหน่หรือบางเทื่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นซื้อเซอร์ไพรส์หรือเพิ่นเอาเงินให้ซื้อ
เพิ่นบ่ทันได้ล้นเด้สุดเพชรเพิ่นนั่นบอกชมพู่ซื้อพริกมาให้ก็ลืม
ยายพาปิดร้านไหม
ชุดแดงที่เรามาส่งชุดแดงในครั้ง
มาให้แม่
ซ้อมก็ต้องเอาไปล้านมันโหลดพลอย
ต้น
แม่เลยเลยเดี๋ยวร้าน
บ่ อันนั้นมันมันเป็นผ้าซื่อนะมันได้อยู่
อันนี้ต้องใส่อันนี้เอาออก ชุดแดงมาให้ร้านส่งให้เขา
เคยไปหาเราอยู่เที่ยวหนึงอยู่จตุจักรนะ
ผู้ใด
บ่เจอ
เหรอ
นั่งลง
ไปเปลี่ยนชุดกับบ่
แม่ไพ่จีนเห็นไหม
แม่พลอย
มันเป็นเทพมันก็ต้องเทพแบบนั้น
กิกี้
โอ้เดี๋ยวเวลาไปเถียงหออีกแล้ว
โอ้ย
เอามึงตื่นบ่วะดิมึงย่านมึงไห้ไปเลยวะดิเจอ
เถียงเขาเลี้ยง
มันมาสิยาน
นี่
คุยให้มันกบแตกไง
เอาเฮ็ดอีกมึงเฮ็ด
โอ้ยเดี๋ยวที่ไปเถียงเขาเลี้ยงเนาะ
มีตังมันกำลังสิโดด
ได้บ่สองแรง
จะโดดไปไหน มีตัง ตังครับ ไปอาบน้ำเลยเด้อแมงเฮ็ดใส่แมงไปชำระมึงเลย
เอาไปลงน้ำพุหุ่น
รับบ่ได้
โอ้เออ
เอาโทรไปแกะเลย
เอามัน
เอาลง
เข้าใจข้าวเอา
เข่าค่าแค่เดี๋ยวอยู่
ไม่
เอา
กับเพิ่น
เอาลงน้ำพุงว่าได้เราก็มันเป็นแค่น้ำพุงแล้วมันเปื่อยเต็มตัวเลย
โอ้มันแผ่นมันพุ่งนะบักตัง
เออมันเปื่อยเต็มตัวเลย
เอามันเข่าค่าแค่อยู่กับเพิ่มไหม
ดีดเทื่อเดียวฟงวะ
ขูด ออก มีตัง มีตังครับ
เออไปหูเดียวถึงมา บอกมันบอกมันถามอยู่ว่าสิมาเมื่อใด
เมื่อคืนนี่อันหน้าเพิ่นถามไอ้ลิ้นถาม ปาล์มได้ดอกไม้จักดอกมื้อนี้ได้ดอกเดียว เอ้าคือได้หน่อยแท้เอ้ากะมีผู้บ่าวผู้เดียวไอ้ลิ้นว่าเอาหลายๆคนได้ไหมคุยไม่ยิ่งหรือผู้ชายไอ้ลิ้นว่า
เออ
คุยทั้งสอง
<laughs>
มันบอกไอ้ลิ้นเมื่อคืนนี่
มามันบ่ได้นั่นแหละเด้มันบอกเลย
เอากระจังว่ามือเด้ เมื่อวานหรือมือก่อนเพิ่นอัดคลิปไปให้ไอ้พลอยเอ้ามันคือกล้าอัดมันคือกล้าเว้าจังว่า
เออ ได้ได้ดอกเดียวว่าสัตว์ไอ้ลิ้นว่าเอาหลายๆคนคุยไม่ยิ่งหรือผู้ชายคุยทั้งสอง
<laughs>
ผู้ว่ามึงใส่สูทอีเอิญบอกก็เลยว่าจังซี่
มันท้องมัน
เอออีเอิญก็คุยทั้งไม่ยิ่งทั้งผู้ชาย
มันยังสับสนอยู่
ชีวิตวัยรุ่นเป็นสำหรับเล่นๆหัวๆไป
ทั้งที่ดีแหละคุยผู้ชายน่ะดีที่สุด
เออ
เบื่อแล้วพร้อมกับกระเทย
<laughs>
จะเฝ้า
เมื่อจังไดเขาหาเงินให้ใช้อยู่
ให้มันให้มันคุยก่อน
คือว่าให้อีท็อปเป็นอีท็อปเป็นตะกี้แล้วอีท็อปเคยคุยผู้บ่าวเพิ่นว่าคนคิงลูกว่าสันเคมีบ่เข้ากัน
ผู้หญิงนั่น
<laughs>
เอาอ่ะสู้นี่แล้วอ่ะแล้วก็ยังอยู่มหันได้ล่ะ
บ่
เออแล้วเอายังแซวอยู่
บ่บ่เป็นไอ้วินได
เอาบ่
บ่บ่เป็นวินมอเตอร์ไซค์นั่นวินมอเตอร์ไซค์นั่นมันล่อใส่เขาซื้อๆมันว่า แต่ว่าอันนี้นั่นคนลาวแม่นบ่เนาะทอมเนาะ
ผู้ใด
คนลาวหรือคนนั่นนั่นที่ว่าคุยที่ว่าว่าคุยมึงตะกี้น่ะแหม
รู้จักจำบ่ได้เฮิงเลย
เราพยายามอยู่ของเจ้าที่เดิม
บอพญายวินน่ะบ่แม่นพญายวินน่ะมาอันนี้ซื่อๆ
เบาพื้นกันได้พี่น้องเบาพื้นอดีต
อีลิงเนี่ยแต่มันนั่นได้เห็นผู้ว่าแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ยัง
ผู้บ่าวอันแบนน่ะก็เซาคุยมันแล้วบ่แม่นบ่
อืม
เอามึงขึ้นมันวันอย่างมันขึ้นมากัน
มันบ่แม่นเขาบ่แม่นเขาเศร้าคุยมันบ่คุย
เออ
มึงขึ้นมันวันอย่างมาอะไรมันขึ้นมาพร้อมกัน
ว่าวาเลนไทน์ดิ
วาเลนไทน์
เออเออเออ
วันแห่งความรัก
บ่เห็นติป้าก็ยังวาเลนไทน์อยู่เมื่อวาน
ปู่กับย่าเพิ่นกับวันวาเลนไทน์ลง story ในเฟซดิ
เอฟซีแซวอยู่ปูกับยาคือหวานแท้เอฟซีป่ะเขาแชร์แล้วสตอรี่พะนะ
<laughs> เอา
อันนั้นติดอันนั้น
<laughs>
ดีแต่คุ้มตามันนะนะ
ไม่คือกระเทย เอา คุณก็เธอใกล้คุณ
แม่นเบิดตัวนี้ ตะกี้บักโตนี่มันสิว่าเป็นเป็นผู้ชาย ว่าเป็นกระเทยเหมือนล่ะซุมนี่
ผมเป็นผู้ชาย
ผมเป็นผู้ชายครับ
ไปน้ำกลุ่ม
เออ
ผมเป็นผู้ชายค่ะวะ
ไปน้ำ
ผมเป็นผู้ชายค่ะ
ไปน้ำ
ล้ำเทือเรื่องนี้อ่อนไปเบิด ผมเป็นผู้ชายค่ะ
อ้าวไผสิคือจะมาสิว่าเป็นผู้ชายนี่ออดแอดเบิดล่ะซุมนี่
ต้องซื้อจะบาทเป็นต้นดาวดาวไปเลยนี่
ดาวสามหมื่นห้า
เนี่ย
ใกล้เบิดแล้วบ่หรือเบิดแล้ว
เอาออกแล้วนี่เอาออกแล้ว
งวดลายเป็นไรประเทศนี่
ห้าพัน
ใกล้แล้วใกล้เขาสิมายกเอาไปแล้ว
กระบะไปใส่ค่ะ
เอาเดียว
ใกล้ละใกล้เขาจะไม่เหลือละ
กระบะไปใส่ค่ะ
เอาขึ้นละ
อ๋อเอากระบะไปขึ้นเราตัวนี้มาบ่ อืม
มันเป็นซื้อยาดาพวงมา
โอ้
คนข่าว
โอ้ โอ้เพิ่นมาสิดป่า
โอ้สิปลากับปลาเนื้อปลาน้ำมีปลา
ได้บ่ล่ะพ่อมีบ่
เม็ดลีอยู่
เอามานี่
บ่
เอาออก
เออน้ำก็ไม่ตี
คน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 หลายมัน
จับแลนะ
โอ้ย
แม่แกะออกแล้ว
ฟ้านักร้องอยู่สาวหน่อยมันก็หลายเติบอยู่นะ
โอ้จักว่าจะปล่อยชีวิตเนาะ
นักร้องเนี่ย
นั่นละ
เออแต่หลายเติบอยู่นะ
โอเคจ้า คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า อันนี้มาอัปเดตกัน ในวันแกะมาลัยรุมแกะสิได้เอาไปฝากพี่น้อง
เออคือแทนกูก็ล้มไป อันนั้นแม่
มื้ออื่นก็สิได้เดินทางไปหาน้องคือเก่า
ไปเป็นอันน้องพอ กูก็ล้ม
บ๊ายบายจ้า
จ้า
มีคนให้
ฝากน้องไปกับรถลำไยบ่
มีคนให้ลูกก็ให้
<laughs>